มาค่ะ วันนี้อาหารเสร็จแล้วจ้า พี่น้องค่ะ วันนี้เสนอเมนูยำมาม่าหมูยอนะคะ สวดโจ้โก้เลยค่ะ มากินกับโตโต้เลยนะคะ มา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 แซ่บๆด้วยกันเลยค่ะ ยำมาม่าหมูยอค่ะ กินข้าวหรือยังกำลังเฮ็ดหยังน้ออาย สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในholland พาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนค่ะ มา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  ได้อะไรกินครับวันนี้ยำมาม่าหมูยอค่ะ พี่น้องขาสวดโจ้โก้เลยค่ะ มาแซบมานัวกับโตโต้เลยนะคะ มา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 กินด้วยกันค่ะ นี่แหละค่ะอาหารวันนี้นะคะ จะว่าเช้าก็เช้าจะว่าเที่ยงก็เที่ยงค่ะ ส่วนมากก็จะกินเวลาสายหน่อยนึงค่ะ รวมกันไปเลยค่ะ แซ่บนำกันกับพี่น้องมามาผักก็มีนี่ค่ะ แตงกวาล้อมรอบอยู่นี่ค่ะ แตงกวาเป็นชิ้นๆล้อมๆสะระแหน่แล้วก็ผักสลัดนะคะ หน่อยหนึ่งค่ะ มา มาตั้วด้วยกันกับโตโต้เลยค่ะ หิวหิวหิวใช้มือบ้างใช้ส้อมบ้างนะคะ ขออภัยนะคะ อืมมาแซ่บมานัวด้วยกันค่ะอร่อยแซ่บนัวอยู่ค่ะ นานๆยำทีนะคะอืมผสมกับประสานกันไปเนาะค่ะ อาหารไทยอาหารอีสานยำบ้างผัดบ้างทอดบ้างต้มบ้างอะไรบ้างผสมประสานกันไปแต่ละวันอาหารไม่ตายตัวเนาะค่ะตอนทำก็ไม่ได้ทำให้ดูหรอกนะคะ วันข้างหน้านู่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะทำให้กันดูนะคะ แซ่บใครแซ่บมันแซ่บฉันไม่เกี่ยวกับใครเนาะค่ะ ยำของโตโต้ขาดไม่ได้ก็คือเหยาะน้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทางเมืองไทยเราเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ ร้อนหรือยังคะ ร้อนมากหรือยังคะใกล้จะสิ้นเดือนมีนาแล้วเนาะ อากาศก็คงจะร้อนแล้วค่ะแต่ทางยุโรปก็อากาศก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเดี๋ยวหกองศาไปถึงสิบองศาหรือว่า ห้าองศาอยู่ค่ะข้างนอกค่ะ ก็ยังมีความเย็นความหนาวอยู่ เดือนหน้าไปนู่นแหละค่ะอากาศมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ฤดูใบไม้ผลิไปแล้วค่ะ ทุกอย่างก็กลับมาสดชื่นสวยงามอีกแล้ว จากที่แห้งแล้งมีต้นไม้ไม่มีใบ ทีนี้ก็จะสวยงามไปอีกแบบเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปตามกาลเวลาเนาะค่ะทุกคนค่ะ ไม่ว่าคนเราไม่ว่าสังขารไม่ว่าการทำ YouTube ก็ดีอะไรก็ดีไปตามกาลเวลานะคะไปตามความเหมาะสมค่ะ ตามเหตุตามปัจจัยเราขยันมากเราก็สำเร็จเร็ว ใครขยันใครมีเวลาเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นงานประจำก็ต้องเอางานเสริมก็ต้องทำงานบ้านก็ต้องทำสู้กันต่อไปค่ะ ชาวยูทูบเบอร์ของเรานะคะ ให้กำลังใจกัน แต่อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองก็พอค่ะ ใส่เห็ดด้วยนะคะ เห็ดเข็มกล่องหนึ่งค่ะ หมูยอก็แท่งนึงค่ะ ยำออกมาแล้วก็ได้เยอะมากครับ บางครั้งก็ได้กินสองสามครั้งเลยนะครับพี่น้องคะ ไม่มีคนกินช่วยค่ะ แฟนโตโต้ก็ไม่กินหรอกของแบบนี้นะคะ ฝรั่งเขาไม่กินค่ะ ทั้งเผ็ดด้วยทั้งรสชาติแบบนี้เขาไม่กิน กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินแม่นบ่ครับพี่น้องคะ ลนหน้าลนหลังนิดนึงก็ขออภัยเด้อค่ะ กินแล้วก็เริ่มสิอิ่มแล้วนะครับพี่น้องคะกินบ่อิ่มก็จักสิว่าจังไดเนาะค่ะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินแมนบ่คะ แซ่บค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ ที่มาให้กำลังใจที่มาติดตามนะคะ เพื่อนใหม่ถ้าโตโต้กลับไปช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงกันทุกทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ